สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับช่วงของ FateWeapons กันอีกแล้วนะครับผมที่ผมเนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับอาวุธในจักรวาลของ Fate ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยเพราะว่าไม่ใช่อาวุธของจักรวาลของ Fate นะครับแต่เป็นอาวุธที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องนะครับในภาคของ Fate Zero ครั้งก่อนเนี่ยผมได้ทำอาวุธของกริซุงุไปใช่ไหมครับผมว่าแบบอาวุธปืนหรือว่าอะไรเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าในภาคของ Fate Zero เนี่ยปืนหรือว่าระเบิดหรือว่าอะไรต่างๆอาวุธสมัยใหม่ต่างๆเนี่ยที่โผล่มาในภาคของ Fate Zero เนี่ยมันมีเยอะมากๆแล้วเนี่ยผมก็เลยนึกอยากทำขึ้นมานะครับว่าแบบเอออาวุธปืนในภาคนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเอง เนื้อหาของคลิปนี้ก็เลยจะเป็นอาวุธปืนแล้วก็ระเบิดในภาคของ Fate Zero นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบอาวุธปืนนะครับก็จะแบบจุใจกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่ามีปืนหลากหลายมากแล้วก็มีข้อมูลอย่างแน่นๆเลยทีเดียวนะครับผม แล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่าแบบอาวุธปืนในภาคของ Fate Zero เนี่ยมีกระบอกไหนบ้างแล้วก็มันชื่ออะไรกันบ้างนะครับ มาในหัวข้อของปืนพกก่อนนะครับผมปืนพกกระบอกแรกก็คือ Beretta เก้าสิบสอง เอฟ ปืน Beretta เก้าสิบสอง เอฟ นะครับเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติชนิดหนึ่ง ผลิตโดยบริษัท Beretta สัญชาติอิตาลี เริ่มออกแบบในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดและผลิตออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเป็นปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายมากเลยนะครับในปัจจุบัน ปืนกระบอกนี้นะครับเราก็จะได้เห็นในภาคของ Fate Zero ก็คือตอนที่คริสงุนะครับยังเป็นหนุ่มๆอยู่นั่นเองในช่วงของการย้อนเวลาการย้อนอดีต ปืนพกกระบอกที่สองนะครับจะเป็น Calico เอ็ม เก้าห้าศูนย์ ครับปืน เอ็ม เก้าห้าศูนย์ นะครับเป็นปืนพกที่ผลิตโดยบริษัท Calico Light Weapon System ในสหรัฐอเมริกาคุณสมบัติหลักๆของปืน เอ็ม เก้าห้าศูนย์ นะครับจะอยู่ที่ความจุของมันนั่นเองความจุของมันนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบนัดถึงหนึ่งร้อยนัดเลยนะครับ ในรัศมีระยะความแม่นยำที่มากที่สุดนะครับจะอยู่ที่หกสิบเมตร แต่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดอาวุธนี้นะครับใช้กระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับในการยิงในภาคของ Fate Zero นะครับอาวุธนี้ก็จะเป็นอาวุธสำรองของคริสงูครับที่คริสงูเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยเพราะว่าเอามาแบบยิงกราดใส่ศัตรูแบบยิงกราดเลยแหละ <laughs> แล้วก็จะมีมายะด้วยนะครับที่ใช้ปืนนี้ในบางช่วงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ปืนพกกระบอกที่สามนะครับจะเป็น Colt เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ วัน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ทรงพลังชนิดหนึ่งของโลกเลยซึ่งออกแบบโดยจอห์นบราวนิงผู้ออกแบบอาวุธปืนชาวเบลเยียมผลิตโดยบริษัทโคลเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับถูกนำมาใช้ในหลายสงครามเลยนะครับในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเกาหลีสงครามเวียนนาอะไรต่างๆมากมายเลยเพราะว่าเป็นปืนที่มีความแพร่หลายมากๆเลยนะครับ ซึ่งปืนนี้นะครับก็ผลิตมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จนแบบว่ามาถึงปัจจุบันเลยซึ่งปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับใช้กระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี บรรจุกระสุนได้ทั้งหมดเจ็ดนัดนั่นเองในภาคของ Fate Zero นะครับเราก็จะได้เห็นอาวุธชิ้นนี้โดยนาตาเลียครับนาตาเลียเป็นคนใช้ในตอนที่ย้อนอดีตของคริสงุนะครับ ปืนนี้ก็เป็นหนึ่งในคลังแสงอาวุธของนาตาเลียครับที่นาตาเลียเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะ ก็เป็นปืนพกชนิดนึงแหละที่แบบมันใช้ง่ายแล้วมันก็นั่นแหละมันก็เด่นดีอยู่ ปืนพกกระบอกที่สี่นะครับจะเป็น Glock สิบเจ็ด ปืน Glock เนี่ยเป็นแบรนด์ของปืนพกกึ่งอัตโนมัติชนิดหนึ่งนะครับที่มีการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดมาก ปืน Glock นี้นะครับออกแบบแล้วก็ผลิตโดยผู้ผลิตชาวออสเตรียครับ Glock จี อี เอส เอ็ม บี เอช นะครับผมอาวุธปืนนี้นะครับเป็นอาวุธสำหรับข้าราชการทหารแล้วก็ตำรวจของออสเตรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นปืนที่มีผลงานดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมีความปลอดภัยมากที่สุดเลย ด้วยความสมดุลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างของปืนกล็อกนะครับทำให้มันกลายเป็นรุ่นที่ผลิตแล้วก็มีกำไรมากที่สุดเลยและปืนนี้ก็ได้จำหน่ายไปทั่วโลกเลยนะครับมากกว่า สี่สิบแปด ประเทศ ความนิยมนะครับไม่ใช่แค่ในหมู่ทหารหรือว่าตำรวจนะครับปืนกล็อกนี้ยังเป็นที่นิยมในหมู่พลเรือนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแข่งขันหรือว่าจะเป็นการป้องกันตัวนะครับหรือว่าการมีไว้เพื่อป้องกันตัวนะเนี่ย ก็ปืนกล็อกนะครับก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่มีความใช้ง่ายแล้วก็เหมาะแก่การครอบครองแต่ผมไม่ได้แนะนำนะ ในภาคของ Fate Zero นะครับปืนก๊อกหนึ่งเจ็ดเนี่ยคนใช้หลักๆก็จะมีอยู่แค่สองคนครับก็คือมายะกับคริซึงุ สำหรับมายะนะครับปืนก๊อกหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นอาวุธสำรองครับที่ใช้ในการต่อสู้ส่วนคริซึงุนะครับก็จะมีใช้บางครั้งบางคราวแล้วก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่เก็บไว้ในคลังแสงด้วยนะครับ ปืนพกกระบอกที่ห้าก็คือ Remington หนึ่งแปดหกหก Derringer Remington นะครับก็เป็นปืนพกขนาดพกพาครับที่มีขนาดกระทัดรัดมากแล้วก็สามารถพกพาได้อย่างสะดวกเลยปืนนี้นะครับมีการออกแบบแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากมายเลยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ประวัติศาสตร์ของปืนนี้นะครับมียาวนานถึงเจ็ดสิบปีแล้วนะครับผม ในภาคของ Fate Zero นะครับเราก็จะได้เห็นปืน Remington หนึ่งแปดหกหก Derringer เนี่ยแค่แบบผ่านๆเท่านั้นเองนะครับโดยที่ปืนนี้นะครับวางอยู่บนโต๊ะนะครับที่มีแก้วนะครับสองใบวางอยู่แล้วก็มีหน้าจอโทรทัศน์ขาวดำนะครับที่แบบเราเห็นได้ในฉากเนาะ แล้วก็เป็นปืนที่วางอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มีกระสุนเล็กๆน้อยๆนะครับหล่นอยู่ข้างๆปืนนี้จะกล่าวได้ว่าเป็นปืนตัวประกอบไหมก็คงก็คงใช่ครับเพราะว่ามันก็มันก็วางอยู่ตรงนั้นเฉยๆอ่ะ ปืนพกกระบอกที่หกนะครับจะเป็น Thompson Arm Contender ครับ Thompson Contender นะครับก็เป็นปืนพกหรือว่าไรเฟิลแบบนัดเดียวที่มีพลังในการทำลายสูงมากซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลิตโดยบริษัท Thompson Center Arm ครับปืน Thompson Contender นี้นะครับสามารถบรรจุกระสุนได้ตั้งแต่กระสุนจุดสองสอง Long Rifle ไปจนถึงกระสุนจุดสี่ห้า เจ็ดศูนย์ Government โดยปืนทอมสันนี้นะครับน้ำหนักในรูปแบบมาตรฐานนะครับแบบที่ไม่ปรับแต่งอะไรเลยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมครับแต่ถ้าหากมีการปรับแต่งหรือว่ามีการเสริมออปชั่นอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยน้ำหนักรวมจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกสิบ กรัมนะครับผมก็ไม่ได้หนักมากมายอะไร ในภาคของ Fate Zero นะครับปืนนี้ก็เป็นปืนหลักของคริซึงุเลยก็ว่าได้เป็นปืนที่แบบอื้อหือมันเฟี้ยวฟ้าชิบหายเลยแหละ เป็นปืนที่คริซึงุใช้เยอะมากที่สุดเลยนะครับในภาคของ Fate Zero ก็ในการต่อสู้เนี่ยปืนนี้ก็จะใช้ร่วมกับ Original Bullet เนาะแล้วก็จะมีกระสุนอื่นๆด้วย แต่ที่แน่ๆก็คือปืนนี้นะครับปืนทอมสันนี้นะครับเอาไว้ใช้ฆ่าพวกจอมเวทในภาคของ Fate Zero นั่นเอง ปืนพกกระบอกที่เจ็ดนะครับจะเป็นโทคาเรฟ ที ที สามสาม ครับ โตกาเรฟหรือว่าโทคาเรฟนะครับหรือว่า ที ที ที่เรารู้จักกันเป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับของสหภาพโซเวียตออกแบบโดยนะครับเฟโดร์โตกาเรฟในปีคศ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยสามสิบ ปืนของโตกาเรฟนะครับมีหลายรุ่นหลายสไตล์มีหลายชนิดมากๆแต่ว่ารุ่นที่นิยมใช้กันก็คือ ที ที สามสาม ครับปืน ที ที สามสาม นะครับเป็นปืนประจำการนะครับในประเทศกลุ่มตะวันออกในช่วงสงครามเย็นและปืนนี้นะครับยังถูกนำไปผลิตในหลายประเทศด้วยนะครับเช่นจีนหรือว่าประเทศอื่นๆปืน ที ที สามสาม นี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นปืนพกอีกปืนหนึ่งเลยที่มีความนิยมมากเลยนะครับในโลกของเรา ก็นั่นแหละความนิยมมากว่าในหลายประเทศเนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะมากๆเลยแหละ ในภาคของ Fate Zero นะครับเราจะได้เห็นโตกาเรฟ ที ที สามสาม เนี่ยก็คือในตอนที่ย้อนอดีตของคริสมุครับ ปืนโตกาเรฟนี้นะครับอยู่ในลิ้นชักนั่นเองแล้วคริสมุเนี่ยก็หยิบออกมาใช้ซึ่งอายุอานามของคริสมุในตอนนั้นก็คือแบบ ยังเด็กแบบเด็กมากๆเลยก็คือห้าวเป้งตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับแบบมึงจับปืนมายิงคนแต่มึงอายุเท่านี้เลยทีเดียว ปืนพกกระบอกที่แปดนะครับจะเป็น Walther พี พี Walther พี พี นี้นะครับเป็นปืนพกซีรีส์ของปืนพกกึ่งอัตโนมัติครับผมซึ่งผลิตแล้วก็พัฒนาโดยผู้ออกแบบอาวุธสัญชาติเยอรมันครับก็คือชาร์ล วอเตอร์ ซึ่งซีรีส์ พี พี ต่างๆเนี่ยผลิตขึ้นในเยอรมันครับฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐอเมริกาปืน Walther พี พี นี้นะครับยังมีผลิตในหลายโรงงานแล้วก็มีผลิตในหลายประเทศมากๆไม่ว่าจะเป็น เยอรมันฝรั่งเศสสหรัฐไนจีเรีย อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผมก็เป็นปืนที่มีการยอมรับแล้วก็มีการใช้ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควร ในภาคของ Fate Zero นะครับคนใช้ Walther พี พี นี้ก็คือนาตาเลียครับ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นปืนนี้แบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองแบบแป๊บเดียวเองแหละ ปืนพกกระบอกที่เก้านะครับก็คือ Webley เอ็ม เค ไอ วี ครับปืน Webley เอ็ม เค ไอ วี นะครับเป็นปืนลูกโม่ครับปืนลูกโม่นี้นะครับเป็นปืนมาตรฐานเลยนะครับสำหรับกองทัพสหราชอาณาจักรของจักรวรรดิอังกฤษครับปืน Webley นี้นะครับก็มีมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไปจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับผมปืน Webley นี้นะครับเป็นปืนพกลูกโม่นะครับที่มีความนิยมมากๆเลยนะครับผม ที่มันนิยมเนี่ยก็เพราะว่ามันมีพลังทำลายที่สูงมากเลยนะครับสำหรับปืนนี้ส่วนกระสุนที่ปืนนี้ใช้ยิงนะครับจะเป็นกระสุนคาร์ทริดจ์ครับปืน Webley เอ็ม เค นะครับตั้งแต่เวอร์ชันแรกเนี่ยถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับแล้วก็แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะครับในช่วงของสงครามโบเออร์ครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นรุ่นที่แบบคนรู้จักมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีก็คือรุ่น เอ็ม เค วี ไอ ครับผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ในภาคของ Fate Zero นี้นะครับก็เป็นปืนที่ เค เอช ใช้ในการลอบสังหารริเซ ปืนพกลูกโม่นี้นะครับก็เป็นปืนที่แบบเห็นแบบแทบจะผ่านๆเลยดีกว่าเพราะว่า มันก็แทบจะไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วตอนแรกที่ผมเห็นก็เห็นเป็นแบบปืนลูกโม่ปืนแบบปืนพกอันนึงที่มีลำกล้องค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของปืนพกเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันกับหัวข้อของ submachine gun ดีกว่า submachine gun ในภาคของ Fate Zero นะครับมีน่าจะมีแค่แค่กระบอกเดียว ซึ่งหนึ่งกระบอกที่ว่าก็คือ Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ เอ ทรี Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเป็นปืนกลมือ เก้า มอมอ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยวิศวกรบริษัทผลิตอาวุธขนาดเล็ก ที่มีชื่อว่า Heckler and Koch จากเยอรมนีตะวันตก บริษัทผลิตอาวุธนี้นะครับประสบความสำเร็จมากเลยนะครับในการสร้างปืนกลขนาดเล็ก ในซีรีส์ของ Heckler เนี่ยมีหลายซีรีส์มากๆเลยนะครับก็มีทั้งแบบที่ใช้กระสุนที่แตกต่างกันไป แต่ว่าในของงาน เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเริ่มสร้างขึ้นมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซีรีส์ของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมถูกสร้างขึ้นมาไม่ถึง สอง ปี ก็ได้ถูกนำมาใช้โดยกองกำลังทหารของเยอรมัน และก็ถูกนำมาใช้ในกองกำลังพิเศษด้วยครับ และเพียงแค่นั้นนะครับซีรีส์ของ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยก็ยังเป็นซีรีส์ที่คนเนี่ยต่างรู้จักกันมากมายเลย แล้วก็มีการนำไปใช้ในหลายประเทศเลยนะครับผม ในการผลิตปืน Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยมีการแบบว่าผลิตในหลายประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรีซ อิหร่าน เม็กซิโก ปากีสถาน ซูดาน แล้วก็ตุรกี ซึ่งมีใบอนุญาตแล้วนะครับสำหรับการแบบว่าผลิตปืนกลมือชนิดนี้ขึ้นมา ในภาคของ Fate Zero นะครับเราจะได้เห็นปืนนี้จากการที่ Berserker ครับมันเอาปืนนี้ไปใช้ Berserker นะครับหรือว่า Berserker Lancelot เนี่ยมันได้เอาปืน เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยไปต่อสู้กับน้องเซเบอร์ในอาคารลานจอดรถเนาะแต่ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้เอาไปใช้แค่กระบอกเดียว แต่ว่า Berserker Lancelot เนี่ยมันเอา เอ็ม พี ไฟว์ เอ ทรี เนี่ยเอาไปใช้เป็นปืนคู่นะครับซึ่งแบบยิงกราดเลยแบบยิงกราดแบบกราดเลยแหละ แล้วคือก็รู้กันอยู่ว่าแบบพอปืนหรือว่าอาวุธต่างๆ มันไปอยู่ในมือของ Berserker Lancelot เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่แบบ oh my gosh ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของ Submachine Gun เนาะก็มีเพียงแค่กระบอกเดียว ในซีรีส์ของ Fate Zero เราไปดูกับหัวข้อถัดไปกันเลยครับ หัวข้อถัดไปเนี่ยก็คือ Assault Rifle ครับหรือว่าปืนไรเฟิลจู่โจม Assault Rifle ในภาคของ Fate Zero นะครับก็มีเพียงแค่กระบอกเดียวเหมือนเหมือนกันนะครับที่เราได้เห็นกัน กระบอกที่ว่าก็คือ Steyr เอ ยู จี เอ วัน หรือว่า Steyr A U G เอ วัน ปืน A U G นะครับก็เป็นปืนจู่โจมขนาดเล็กที่ผลิตโดยประเทศออสเตรีย ซึ่งปืน A U G เอ วัน นี้นะครับบรรจุกระสุนก็คือกระสุน ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มม เนโตซึ่งเป็นกระสุนขนาดกลางนะครับ ปืน A U G นี้นะครับถูกออกแบบมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดย Steyr Daimler Puch ครับ ปืน A U G เอ วัน นี้นะครับได้ถูกรับรองโดยกองทัพของออสเตรียในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในชื่อของ เอส ที จี เจ็ดสิบเจ็ด โดยมันนะครับเข้ามาแทนที่ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ เอส ที จี ห้าสิบแปด ซึ่งใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มม เนโตในการผลิตปืนนี้นะครับก็ผลิตมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ปืนนี้ก็ยังเป็นที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นมาตรฐานของหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ แล้วก็หน่วยงานตำรวจของสหราชอาณาจักรออสเตรียหรือว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีการนำปืนนี้นะครับไปใช้มาเป็นมาตรฐานเลย ในภาคของ Fate Zero นะครับคนที่ใช้หลัก ๆ ก็จะมี สอง คนนะครับก็คือคริสงุแล้วก็เหมือนเดิมนะครับน้องมายาปืน A U G เอ วัน นี้นะครับเราก็จะได้เห็นมันอยู่ในกล่องคลังแสงอาวุธของคริสงุเนาะในบางฉาก แล้วก็ปืน A U G เอ วัน นี้นะครับสำหรับน้องมาย่าเนี่ยถือว่าเป็นปืนหลักเลยนะครับที่น้องใช้ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สี่พวกปืนรองของน้องก็เป็นปืนพกนะครับส่วนปืนหลักของน้องเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยแหละปืน A U G นี่แหละ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ Assault Rifle ต่อไปเรามาดูกับหัวข้อของ Shotgun กันบ้างดีกว่า Shotgun ในภาคของ Fate Zero นะครับมีเพียงแค่กระบอกเดียวก็คือ Remington แปดเจ็ดศูนย์ ครับ Remington Model แปดเจ็ดศูนย์ นะครับก็เป็นปืนลูกซองแอคชั่นที่ผลิตโดยบริษัท Remington Arms Company หรือว่า แอล แอล ซี Remington Model แปดเจ็ดศูนย์ นะครับมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับในกีฬายิงปืน และก็นิยมมากนะครับในการล่าสัตว์และยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับในการป้องกันตัวเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมมากเหมือนกัน และไอ้ปืน Remington แปดเจ็ดศูนย์ นี้นะครับองค์กรหลายๆองค์กรเลยนะครับในโลกไม่ว่าจะเป็นองค์กรทหารหรือว่าองค์กรกฎหมายเนี่ยก็มีการใช้ปืนนี้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ ในภาคของ Fate Zero นะครับปืนนี้ก็เป็นอาวุธหลักของนาตาเลียครับก็ปืน Remington แปดเจ็ดศูนย์ นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่เก็บซ่อนไว้ในกระเป๋าเดินทางของนาตาเลียครับแล้วก็ก็ถือว่าเป็นอาวุธหลักของนางแหละ คือก็ยังรู้ๆกันว่านางเป็นสายบวกแล้วนางก็ต้องเอาปืนแบบลูกซองเนี่ยในการยิง ต่อไปเรามาดูในหัวข้อของ Sniper Rifle ครับผม Sniper Rifle กระบอกแรกก็คือ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ วัน เอ็ม ครับ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ วัน เอ็ม เนี่ยก็เป็นปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุครับที่มีความแม่นยำไปอย่างมากแล้วก็มีพลังทำลายที่ค่อนข้างที่จะ สุดจัดประหลัดบอก ปืน Barrett นี้นะครับพัฒนาโดยบริษัทอเมริกันก็คือบริษัท Barrett Firearm Manufacturing ครับบริษัทนี้นะครับก็ก่อตั้งขึ้นโดยรอนนี่ บาเรตจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวก็คือการสร้างปืนไรเฟิลนะครับที่สามารถบรรจุกระสุนที่ทรงพลังอย่างกระสุนจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ได้ที่มีขนาดถึง สิบสองจุดเจ็ดคูณเก้าสิบเก้า มม ครับ ในกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับปืน Barrett เอ็ม แปดสอง เอ วัน เนี่ยรู้จักกันในชื่อของ เอส เอ เอส อาร์ หรือที่เรียกกันก็คือ Special Application Scope Rifle ปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุที่มีความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่ามันแรงแล้วก็มันมันแรงจริงอ่ะมันแรงมาก ในภาคของ Fate Zero นะครับคนใช้ปืน Barrett นี่ก็คือ Berserker Lancelot ของเรานี่เอง ก็เมื่อ Berserker นะครับได้จับ Barrett นี่ก็คือกระสุนหรือว่าพลังทำลายของปืน Barrett นี่มันมากแบบมากเลยแหละคือแบบยิงทีคือพรุนน่ะก็คือไอ้ตัวนี้มันก็ขยันหาเอาอาวุธสมัยใหม่มาใช้นะแบบปืน เอ็ม พี ไฟว์ ก็ทีนึงแล้วยังจะเอา Barrett มาใช้อีก สุดจัดจริงๆเลยสำหรับ Berserker ปืน Sniper Rifle กระบอกที่สองนะครับก็คือ Remington เจ็ดร้อย ครับ Remington Model เจ็ดร้อย ครับเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงขนาดกลางซึ่งมีการยิงแบบ Bolt Action ที่ผลิตโดยบริษัท Remington Arms ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง Remington Arms Model เจ็ดร้อย เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานการออกแบบของโมเดลต่างๆเลยนะครับว่าโมเดลต่างๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะมี Remington เจ็ดสองหนึ่ง บ้าง Remington เจ็ดสองสอง หรือว่าจะเป็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยไรเฟิลซุ่มยิงของทหาร เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยหรือว่า เอ็ม สี่สิบ นะครับก็ถูกพัฒนามาจากพื้นฐานของ Remington เจ็ดร้อย กันทั้งนั้นเลยครับในภาคของ Fate Zero นะครับคนที่ใช้ปืนนี้ก็คือคริซึงุในวัยเยาว์นั่นเองโดยคริซึงุนะครับใช้ปืน Remington เจ็ดร้อยเนี่ยเพื่อกำจัดเป้าหมายในนิวยอร์กซิตี้ครับผม ก็ในการซุ่มยิงบนตึกเนาะแล้วก็แบบส่องยิงโป้งหาย ปืน Sniper Rifle กระบอกที่สามก็คือ Walther ดับเบิลยู เอ สองพัน ครับ ก็ปืนนี้ผมก็ได้ทำไปในคลิปของคริสซุแล้วเนาะแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลของใน Fate เนาะเรามาดูข้อมูลแบบนี้กันบ้าง ปืน ดับเบิลยู เอ สองพัน นี้นะครับก็เป็นไรเฟิลซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติที่ผลิตโดยบริษัท Carl Walther จี เอ็ม บี เอช ซึ่งผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับการผลิตปืนไรเฟิล Walther ดับเบิลยู เอ สองพัน นี้นะครับมีอย่างจำกัดมากๆเลยแหละแล้วก็หยุดไปไม่นานนี้เพราะว่าราคาในการผลิตของมันเนี่ยมีราคาที่แพงเกินไปนะครับแล้วก็มันมีราคาที่สูงมากที่แบบ ไม่สามารถขายได้อย่างกว้างขวางเนาะ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับปืนนี้ยังมีข้อบกพร่องด้วยนะครับก็คือมันไม่แข็งแรงพอนะครับที่จะใช้เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงในกองทัพดังนั้นนะครับปืน Walther ดับเบิลยู เอ สองพัน นี้นะครับก็เลยถูกผลิตมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกระบอกเท่านั้นเองด้วยความที่ผลิตน้อยนะครับทำให้เป็นหนึ่งในอาวุธที่มีความหายากมากๆแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นนักสะสมหรือว่าเป็นคนที่ชอบปืนในซีรีส์นี้ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับค่าใช้จ่ายในการที่จะเอามันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลย ผลิตในจำนวนจำกัดแล้วก็มีราคาที่สูงมากๆในภาคของ Fate Zero นะครับคนที่ใช้อาวุธชิ้นนี้ก็คือคริสงูครับก็เป็น ปืนไรเฟิลนั่นแหละปืน sniper rifle ซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติที่คริสงูเนี่ยชอบแบกมันไปไหนต่อไหนด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เป็นอาวุธหลักๆเลยแหละของคริสงู แล้วก็สังเกตได้จากหลายๆตอนเลยนะครับที่คริสงูเนี่ยแบกปืนนี้ไปไหนต่อไหนด้วย ว่าจะในคลังแสงหรือว่าแบบขนาดปืนนี้เป็นไรเฟิลนะครับแต่ว่าคิริซุงูเนี่ยแบกมันไปบวกแบบแนวหน้าเลยทีเดียว ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของ Sniper Rifle เนาะแล้วเรามาต่อกันกับหัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อของระเบิดครับหรือว่า grenade ระเบิดอันแรกก็คือระเบิดมือ เอ็ม หกสิบเจ็ด ครับผมก็ระเบิดมือ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี้นะครับก็เป็นระเบิดมือแบบกระจายนะครับที่ใช้โดยกองทัพสหรัฐ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมมาจากระเบิด เอ็ม สามสิบสาม ครับระเบิดมือ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี้นะครับก็มีการนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับในโลกของเราก็เป็นเหมือนกับระเบิดมาตรฐานเลยแหละซึ่งนิยมใช้กันหลายๆประเทศเลยนะครับ ในเรื่องของ Fate Zero นะครับระเบิดมือ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่อยู่ในคลังแสงของคิซึงุนะครับผม แล้วก็มายะก็มีการใช้ด้วยนะครับผมสำหรับระเบิดมือนี้เอาจริงๆไอ้ระเบิดมือนี้นะครับใครมันจะใช้ก็ใช้ได้แหละเพราะว่ามันมีการใช้อย่างนิยมมากแล้วก็แพร่หลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคของ Fate Zero ก็เลยไม่ได้เป็นอาวุธที่หวือหวาอะไรมากนะครับผม ระเบิดชิ้นที่สองนะครับก็คือระเบิดควัน เอ็ม สิบแปด ครับผม ระเบิดควัน เอ็ม สิบแปด หรือว่า เอ็ม สิบแปด Smoke Grenade นะครับเป็นระเบิดมือนะครับของกองทัพบกของสหรัฐครับระเบิดควันนี้นะครับใช้ในหลายๆรูปแบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการอำพรางหรือว่าในการส่งสัญญาณนะครับหรือว่าทำเป็นเครื่องหมายที่ไว้ในการลงจอดของเครื่องบินครับก็เป็นระเบิดควันที่นิยมมากๆเลยแหละแล้วก็มีความแพร่หลายเป็นอย่างมากส่วนไอ้ระเบิด เอ็ม สิบแปด ที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับก็ได้รับการพัฒนาในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ ในภาคของ Fate Zero นะครับระเบิดควัน เอ็ม สิบแปด เนี่ยถูกใช้โดยคริซุงุเนาะ ที่คริซุงุใช้ก็คือใช้ในการหักเหความสนใจของคิเรครับเพื่อให้มายะเนี่ยหลบหนีออกมาได้ก็มันก็มีหลักการใช้อยู่แค่นี้แหละก็คือใช้เป็นควันในการหลบหนีหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเป็นสัญญาณก็ได้ ระเบิดชิ้นที่สามนะครับก็คือ Flashbang เจ็ดสองเก้าศูนย์ ครับผม โมเดล เจ็ดสองเก้าศูนย์ Flashbang นะครับเป็นที่รู้จักกันในนามระเบิดมือแฟลชแบบฟ้าผ่าหรือว่าระเบิดเสียงครับเป็นอุปกรณ์ระเบิดที่มีพลังทำลายน้อยมากๆเลยนะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับระเบิดอื่นๆเนาะแต่มันมีประโยชน์นะครับทำให้ประสาทสัมผัสของศัตรูเนี่ยสับสนชั่วคราวที่มันออกแบบมานะครับเพื่อให้เกิดแสงวาบทำให้ศัตรูเนี่ยมองไม่เห็นนะครับผม ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือความดังที่เข้มข้นมากของเสียงครับที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดซิเบลเลยทีเดียวทำให้ศัตรูที่โดน flashbang เข้าไปนะครับก็จะแบบ stun แบบ stun เลยอ่ะคือแบบมึนหัวทำให้ขยับตัวไม่ได้ ผลกระทบของ flashbang นะครับมันก็ไม่ได้มากมายอะไรแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับก็แค่แบบว่าเพราะว่านอกจากจะมึนหัวแล้วก็มันจะทำให้ตาพร่ามัวนะครับเป็นเวลาห้าวินาทีแล้วก็จะอยู่ในสถานะของภาพติดตานะครับในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเอง ในภาคของ Fate Zero นี้นะครับ flashbang เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่อยู่ในคลังแสงของคริซึงุก็เราก็จะได้เห็น flashbang นี้นะครับวางอยู่ น่าจะประมาณสามลูกมั้งถ้าผมจำไม่ผิด วัตถุระเบิดชิ้นต่อไปก็คือ plastic explosive ครับหรือว่าวัตถุระเบิดพลาสติกมันเป็นวัสดุระเบิดนะครับในรูปแบบของของแข็งที่อ่อนนุ่มและขึ้นรูปด้วยมือไอ้ระเบิดพลาสติกนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับในการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างหรือว่าระเบิดอะไรต่างๆในการเปิดทางหรือว่าในการแบบว่าทำลายอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นระเบิดที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม ไอ้ระเบิดพลาสติกนี้นะครับถูกผลิตขึ้นครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบแปดครับผม ก็ ถือว่าเป็นระเบิดวางที่มีพลานุภาพสูงมากนะครับที่แบบอืมมันก็ทำลายแรงอยู่นะ ในภาคของ Fate Zero นะครับเราจะได้เห็นระเบิดพลาสติกนี้นะครับอยู่ในคลังแสงของคริซึงุเนาะ ก็มันก็จะวางเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าของคริซึงุหรือว่าวางบนที่นอนนะครับที่อยู่ในฉากหลายๆฉาก แต่ส่วนมากนะครับมันก็จะอยู่ในกระเป๋าแบบกระเป๋าคลังแสงอาวุธของคริซึงุนั่นแหละไอ้สำหรับระเบิดพลาสติกนี้ ต่อไปเรามาดูในหัวข้อของ machine gun นะครับหรือว่าปืนกลหนักกันบ้างดีกว่านะครับผม ปืนกลหนักกระบอกแรกก็คือ Hughes เอ็ม สองสามศูนย์ Chain Gun ครับผมซึ่ง เอ็ม สองสามศูนย์ นี้นะครับผมได้รับการออกแบบแล้วก็ผลิตโดย Hughes Helicopter ครับผมในเมืองของ Culver City รัฐแคลิฟอร์เนีย ในภาคของ Fate Zero นะครับไม่มีคนใช้ปืนนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันปรากฏขึ้นในทีวี ซึ่งทีวีในขณะนั้นนะครับกำลังฉายภาพของเฮลิคอปเตอร์นะครับที่กำลังยิงปืน เอ็ม สองสามศูนย์ Chain Gun นี้อยู่ Machine Gun กระบอกที่สองก็คือ เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ปืน เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan นะครับก็เป็นปืนใหญ่หมุนแบบ Gatling ครับแบบมีหกลำกล้องในการยิงปืนนี้นะครับก็ระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าซึ่งปืนนี้นะครับยิงกระสุน ยี่สิบ มอมอนะครับในอัตราที่สูงมาก โดยทั่วไปแล้วนะครับความเร็วที่ยิงก็คือ หกพัน รอบต่อนาทีครับผม ปืน เอ็ม หกสิบเอ็ด นี้ครับก็เป็นปืนใหญ่ของเครื่องบินปีกแข็งของกองทัพสหรัฐครับผม ในภาคของ Fate Zero นะครับคนใช้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะครับก็คือ Berserker Lancelot ของเรานี่แหละ แรกเริ่มเดิมทีแล้วนะครับมันติดอยู่บนเครื่องบินรบของ เอฟ หนึ่งห้า เจ ครับผมของกองกำลังป้องกันตนเองนะครับผม แต่ว่านะครับผม Berserker Lancelot เนี่ยมันไปโดปืนนี้มาจากเครื่องบินครับ เพราะว่ามันไปขึ้นเครื่องบินของเขาเนี่ยแล้วมันก็ควบคุมเครื่องบินแบบว่าประสานเครื่องบินเป็น Double Phantasm ของมัน และมันก็ได้หยิบปืนนี้นะครับเอามายิงแบบยิงเลยแหละ ไม่ใช่ยิงจากเครื่องบินนะแต่เอาปืนนี้เนี่ยมาแบกยิงเลยนะครับแบบโคตรเท่ เราจะได้เห็นฉากนี้ครับก็คือฉากที่เบอร์เซอร์เกอร์และสล็อตเนี่ย บังคับเครื่องบินเจ็ตนะครับในการต่อสู้กับอาวิมานของกิลกาเมชแล้วก็ปะทะกันกับเครื่องบินของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นครับผม ต่อไปเรามาดูอาวุธอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับในภาคของ Fate Zero อันแรกก็คือ Water Launch Pistol ครับผม ไอ้ปืน Launch Pistol นี้นะครับก็ไม่ใช่ปืนใดปืนอื่นเลยนะครับก็คือปืนยิงไฟครับผมหรือว่าปืนพลุไฟ ปืนนี้ครับก็รู้จักกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองเนาะในฐานะของอาวุธที่ไว้ส่งสัญญาณ ในภาคของ Fate Zero นะครับคิริซุเนี่ยก็ใช้ปืนนี้นะครับในการส่งสัญญาณเพื่อโจมตีใส่แคสเตอร์ อาวุธต่อไปก็คือ Type เก้าสิบเอ็ด Manpad ครับผมหรือว่าขีปนาวุธนั่นเอง ขีปนาวุธ Type เก้าสิบเอ็ด นี้นะครับก็เป็นอาวุธที่เอาไว้แบบว่านั่นแหละทำลาย ซึ่งมีพลังทำลายที่สูงมาก แล้วก็นิยมกันใช้ก็คือในการแบบว่าต่อต้านการโจมตีทางอากาศยานนะครับผม ที่ปืนนี้นะครับถูกนำมาใช้ในการต่อต้านกับพวกเครื่องบินหรือว่าอากาศยานเนี่ยก็เพราะว่ามันมีระบบนำทางที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็มันยังมี option อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอินฟราเรดหรือว่าระบบอื่นๆนะครับผมทำให้มันอำนวยความสะดวกในการยิงเป็นอย่างมากเลยทำให้อาวุธนี้นะครับกลายเป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานที่ดีมากๆเลยครับผม ในภาคของ Fate Zero นี้นะครับคนใช้ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับก็คือคิริซุงุของเรานี่เองคิริซุงุในวัยเยาว์นะครับก็ใช้ปืนนี้นะครับในการกำจัดเครื่องบิน Airbus ครับผม ก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่แบบ พระเอกแม่งร้องไห้อะ <laughs> ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ตราตรึงใจเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ก้ำกลืนฝืนทนนะครับผม ตอนแรกๆก็หน้านิ่งอยู่หรอกพระเอกนะยิงไปครับผมแต่พอ ยิงเครื่องบินระเบิดเท่านั้นแหละ น้ำตาร่วงเป็นอีกฉากหนึ่งในภาคของ Fate Zero นะครับที่แบบก็กินใจอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของอาวุธปืนอาวุธระเบิดแล้วก็อาวุธอื่นๆในภาคของ Fate Zero นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายกระบอกมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมตั้งใจทำมากแล้วก็อัดนานมากก็ที่ผมอัดเนี่ยก็จะราวๆสองชั่วโมงนะครับแต่ว่าเวลาตัดออกมาจริงๆเนี่ยก็เหลือแบบเหลือนิดเดียวเท่านั้นเอง สำหรับใครที่ชอบอาวุธปืนนะครับก็คงแบบจุใจกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากช่วงหลังนี้นะครับเสียงผมเปลี่ยนไปหรือว่ามีการพูดติดๆขัดๆเนี่ยก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอัดเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วก็ ยังไม่ได้พักเลยนะครับแบบว่าอัดต่อเนื่องกันมาสองชั่วโมงเลย ก็อาจจะมีเสียงเปลี่ยนบ้างหรือว่าอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับก็คงต้องขออภัยด้วยถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรสวัสดีครับ